Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรานะคะก็พาทุกคนค่ะมาดูแบบเกมเซเพโตกันค่ะว่าแบบ วันนี้เราจะมาแต่งตัวเป็นกอหญ้า f4 ค่ะเริ่มเลยนะคะเอาวิธีการก็ไปตรงตัวละครก่อนนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เล่นก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะนี่ อันนี้ก็จะคือชุดทั้งหมดของเรานะคะอ่ะเริ่มเลย อันนี้คือเสื้อกอหญ้านะคะแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะไปแบบ ทรงผมเป็นทรงผมของกอหญ้านะคะแบบนี้เนาะแล้วก็ เอาอันนี้อันนี้อันนี้ออกนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องการเราเดี๋ยวเราจะไปหาอันที่แบบ เหมาะสมกับกอหญ้าที่สุดนะคะแล้วก็จะเป็นแบบชุดนะทุกคนอ่ะประมาณนี้นะคะ เลื่อนหาก่อน กว่าจะเจอนะคะก็แบบนานมากนะคะนี่นี่ คือแบบชุดนี้เหมาะสมกันมากเลยนะคะไม่ไหวละนะคะก็ ต่อไปนะคะก็เลือกรองเท้านะคะเอามาดูตรงรองเท้ากันบ้างเนาะ นะคะแบบนี้นะ กดอันนี้นะคะเดี๋ยวกดอันไหนก็ได้นะ รอสักแป๊บแล้วแล้วก็มาดูอื่นๆโอ้ไม่ใช่ อื่นๆ เอาต่างหูออกนะคะเพราะว่าก็ยังไม่ใส่ต่างหูนะ ก็มาดูทั้งหมดค่ะ ก็ยังเข้าใส่ถุงเท้านะคะ เดี๋ยวเราจะตามล่าหารองเท้ากัน นี่นะคะกอหญ้าก็จะใส่ถุงเท้าแบบนี้นะคะแล้วเราก็กดบันทึกอุ๊ย ทุกคนมันยังไม่เสร็จนะคะก็ จากนั้นเนี่ยเรานะคะก็จะมาตรงเปลี่ยนสีผมค่ะวิธีการเล่นก็กดตรงนี้นะคะแบบนี้นะแล้วก็ ก็ย่าเนี่ยผมสีดำนะคะแล้วก็กดบันทึกเรียบร้อยค่ะ แบบนี้นะคะก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะนี่ก็จะได้เป็นกอหญ้า f4 นะคะคือแบบอาจจะเหมือนก็ได้นะแบบเหมือนมากๆไม่ไหว นี่นะคะก็คือคุณกอหญ้า f4 นะคะอันเนี้ย ทรงผมคือแบบยังเหมือนนะทุกคนใครบอกว่าไม่เหมือนไม่ได้แล้วปะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe สำหรับใครที่อยากจะให้เราแต่งตัวเป็นใครก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ